สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เชื่อเถอะ ชีวิตมีคำตอบ ที่นี่เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวศาสนาคำสอนดีๆ ที่จะมาเป็นแนวทางให้กับชีวิตของทุกๆ คนครับค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะครับค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกนะคะ ครั้งนี้เราจะมาคุยกันถึงช่วงเวลาเอ่อหลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ
ครับ โดยเฉพาะการค้นพบหลักธรรมสำคัญที่ชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ความลังเลพระทัยในช่วงแรก ๆ ที่จะทรงสอนธรรมะนี้ด้วย ซึ่งข้อมูลเราก็จะมาจากพระวินัยปิฎกมหาวรรคเล่มสี่นะคะ
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ มาทำความเข้าใจแก่นแท้ของสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบในสัปดาห์แรก ๆ โดยเฉพาะเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้แหละครับ และก็เหตุผลจริง ๆ ว่าทำไมเอ่อตอนแรกถึงทรงลังเลนิดหน่อย ก่อนจะตัดสินพระทัยสอน
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ คือหลังจากตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพใกล้แม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ประทับนิ่ง ๆ เสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดวันเต็ม
ครับ แล้วในช่วงนั้นเองพระองค์ก็ทรงมนสิการ คือพิจารณาในใจอย่างละเอียดเลย ถึงธรรมที่เพิ่งค้นพบ
ๆ ก็คือหลักปฏิจจสมุปบาทที่ว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันไป มันเป็นการค้นพบที่เอ่อค่อนข้างจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆนะครับ จากที่เชื่อเรื่องโชคชะตาเรื่องเทพเจ้า ก็มาสู่การเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยสืบต่อกันมา
อ๋อ แล้วที่สำคัญคือมันดับได้ด้วย ถ้าแก้ที่เหตุ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก คือมันมีทั้งสายเกิด อนุโลม ที่อธิบายว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็มีสายดับ ปฏิโลม ที่ชี้ทางว่าถ้าเราดับเหตุตัวแรกได้ ตัวต่อๆไปมันก็จะดับตามกันไปหมด
เหตุตัวแรกที่ว่านี่คืออะไรคะ ที่เคยได้ยินว่ามี สิบสอง ข้อต้องไล่หมดเลยไหมคะ
จริง ๆ หัวใจหลักอาจจะไม่ใช่การท่องจำทั้ง สิบสอง ข้อเป๊ะๆนะครับ แต่เป็นการเข้าใจหลักการของมัน จุดเริ่มต้นสำคัญเลยก็คือ อวิชชา ความไม่รู้จริงในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ
ความไม่รู้
ครับ ความไม่รู้นี่แหละมันเป็นเหมือนเชื้อทำให้เกิดสังขาร คือการปรุงแต่งทางความคิดคำพูด การกระทำแล้วมันก็ส่งผลต่อไปเรื่อยๆ ตัวที่สำคัญมากๆ ก็อย่างเช่น ตัณหา ความอยากได้อยากมี
อืม
แล้วก็อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น พวกนี้มันผลักดันให้เกิดภพเกิดชาติคือการเกิด
แล้วปลายทางก็คือกองทุกข์ทั้งหมด ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะอะไรพวกนั้น
ใช่เลยครับ เหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไป
แต่เป็นโดมิโนที่เราหยุดมันได้
หยุดได้ครับ ถ้าเราดับอวิชชาตัวแรกได้ ปัจจัยอื่นๆ ก็ดับตามไปด้วย ทุกข์ก็ดับไปด้วย พอทรงเข้าใจแจ่มแจ้งแบบนี้ ก็ทรงเปล่งพุทธอุทานออกมาหลายครั้ง เป็นเหมือนบทกวีสั้นๆ แสดงความปีติที่เจอทางสว่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วหลังจากสัปดาห์แรกที่ทรงพิจารณาเรื่องนี้แล้วมีอะไรต่ออีกคะ
มีครับ อย่างสัปดาห์ที่สองที่ต้นอชปาลนิโครธ ก็ส่งเจอพราหมณ์คนหนึ่งที่เอ่อค่อนข้างจะถือตัวจัดหน่อย พระองค์ก็เลยส่งให้คำนิยามพราหมณ์ที่แท้จริง ว่าไม่ใช่เพราะเกิดมาเป็นพราหมณ์นะ แต่คือคนที่ลายบาปแล้วสำรวมตนจบพรหมจรรย์
อ๋อ ค่ะ
สัปดาห์ที่สามที่ต้นมุจลิน ตอนนั้นฝนตกหนักลมแรง ก็มีพญานาคมมุจลินมาขดตัวปกป้องพระองค์ ตอนนั้นก็ทรงเปล่งอุทานถึงความสุขจากความสงัด การไม่เบียดเบียน แล้วก็การละอัสมิมานะ คือการถือตัวถือตน
แต่ละเหตุการณ์ก็มีความหมายลึกซึ้งนะคะ
ครับ แล้วก็สัปดาห์ที่สี่ที่ต้นราชายตนะ พ่อค้าตปุสสะภลิกะ ก็มาถวายสัตตุผง สัตตุก้อน
อาหารมื้อแรกเลยนะคะ หลังตรัสรู้
ใช่ครับ เขาก็เลยได้เป็นอุบาสกคู่แรกที่ถึงพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่ง ตอนนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่ก็มาถวายบาทหินด้วย
ค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือมีคำสอนที่ดีเลิศลึกซึ้งขนาดนี้แล้วทำไมเอ่อทำไมตอนแรกถึงทรงลังเลที่จะสอนล่ะคะ
คำถามดีครับ คือหลังจากนั้นพระองค์ก็กลับไปที่ต้นอาชปาลนิโครธอีก แล้วก็ทรงรำพึงกับพระองค์เองนี่แหละ ว่าธรรมะที่ตรัสรู้เนี่ยมันช่าง ลึกซึ้งคัมภีร์ ยากที่จะเห็นตามทุตสะ ยากที่จะรู้ตามทุลยุนุโพธคือมันละเอียดประณีตมาก
เกินกว่าที่คนทั่วไปจะคิดตามด้วยเหตุผลธรรมดาธรรมดาได้
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ อัตกาวจร ต้องเป็นบัณฑิตมีปัญญาจริง ๆ ถึงจะเข้าใจได้
ทรงกังวลว่าคนส่วนใหญ่ที่ยังติดข้องอยู่กับความสุข ความยึดติดต่างๆ หรือที่เรียกว่าอะไร จะไม่เข้าใจ
ใช่เลยครับ พระองค์ทรงเห็นว่าคนส่วนใหญ่ยังเพลินๆอยู่กับเรื่องทางโลก เรื่องกามคุณ ความยึดติดต่างๆ มันยากมากๆที่เขาจะเข้าใจสภาวะที่ตรงข้ามเลย คือนิพพานที่หมายถึงความดับสนิทของเหตุปัจจัยปรุงแต่ง การสละความยึดมั่น การสิ้นตัณหา
อืม
ก็ทรงคิดว่าถ้าสอนไปแล้วเขาไม่เข้าใจ เอ่อ มันก็จะเหนื่อยเปล่า กิลมัฏฐะลำบากเปล่าวิเหสา พระทัยก็เลยน้อมไปทางไม่อยากสอน หรืออโปสุตกตา คือขนขวายน้อยลง
โห เป็นจุดที่น่าคิดมากเลยนะคะ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะที่ทำให้ทรงเปลี่ยนพระทัย
การมาของท้าวสหัมบดีพรหมครับ หรือที่เรียกว่าพรหมยาจนา
ท้าวสหัมบดีพรหม
ครับ พรหมท่านนี้ทราบความคิดของพระพุทธเจ้า ก็ทรงเป็นห่วงว่าโลกจะฉิบหายนะ ถ้าพระองค์ไม่สอนธรรมะนี้
ขนาดพรหมยังต้องลงมาทูลเชิญเลยนะคะ
ใช่ครับ แสดงว่าเรื่องนี้สำคัญมากจริงๆ ท้าวสหัมบดีพรหมก็มาปรากฏพระองค์ตรงหน้าเลย ทูลอาราธนาจริงจังมาก ขอให้ทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลก โดยเฉพาะพวกที่มีกิเลสน้อย มีธุลีในดวงตาน้อย อัปปรชขชาติกา ที่พอจะเข้าใจได้
มีการเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เปรียบว่าเหมือนคนยืนบนยอดเขา เห็นคนอื่นๆได้รอบฉันใด ก็ขอให้ทรงมีพระกรุณามองเห็นหมู่สัตว์ที่จมในทุกข์ฉันนั้น
แล้วพระพุทธองค์ทรงทำอย่างไรคะ เมื่อได้ฟังคำทูลนั้น
ด้วยความกรุณาต่อสัตว์โลกนะครับ ประกอบกับคำทูลของพรหม พระองค์ก็ทรงใช้พุทธจักษุตรวจดูโลกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ทรงเห็นความแตกต่างหลากหลายของผู้คน เหมือนดอกบัวในสระที่มีสี่ระดับ
อุปมาบัวสี่เหล่าที่เราคุ้นเคยกันนี่เอง
ใช่ครับ คือมีทั้งพวกที่ยังจมอยู่ใต้น้ำ ต้องใช้เวลาพัฒนาอีกนาน พวกที่อยู่ปริ่มน้ำ พอสอนได้ พวกที่พร้อมจะพ้นน้ำแล้ว
แล้วก็พวกที่บานเหนือน้ำพร้อมรับแสงธรรมได้ทันที
ถูกต้องครับ พอทรงเห็นว่ามีคนหลากหลาย ทั้งสอนง่าย สอนยาก อินทรีย์แก่กล้าอ่อนปนปนกันไป แต่ก็มีกลุ่มที่พร้อมจะเข้าใจอยู่ ก็เลยทรงตัดสินพระทัยครั้งสำคัญ ประกาศออกมาเลยว่า ประตูแห่งอมตะเราเปิดไว้แล้วสำหรับผู้ที่จะฟังจงปล่อยศรัทธามาเถิด
เป็นการเปิดทางสู่การดับทุกข์ให้กับโลกเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะ แล้วทรงคิดจะไปสอนใครเป็นกลุ่มแรกคะ
ตอนแรกทรงระลึกถึงเรื่องการเก่า คืออาลารดาบทกับอุทกดาบท เพราะท่านเป็นผู้มีปัญญามาก
ค่ะ
แต่พอใช้พระญาณตรวจดูก็ทราบว่าทั้งสองท่านสิ้นชีพไปแล้วไม่กี่วันก่อนหน้านั้นเอง
อ้าวเสียดายจังเลยนะคะ
ครับ ก็เลยทรงระลึกถึงกลุ่มปัญจวัคคีย์คือนักบวชห้ารูปที่เคยดูแลพระองค์ตอนบำเพ็ญธุรกิริยา ทรงเห็นว่าท่านเหล่านี้น่าจะมีพื้นฐานที่ดี พอจะเข้าใจธรรมได้ ก็เลยตัดสินพระทัยว่าจะไปโปรดท่านเหล่านี้ก่อน
ค่ะ การเจาะลึกวันนี้ก็พาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การค้นพบปฏิจจสมุปบาทที่ลึกซึ้ง ความลังเลพระทัยที่เกิดจากความเมตตาและเข้าใจธรรมชาติมนุษย์
ครับ จนมาถึงการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปิดเผยหนทางนี้ให้โลกได้รู้ ด้วยแรงหนุนจากท้าวสหัมบดีพรหม
เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่พุทธศาสนาที่สืบทอดมายาวนานจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
สำหรับคำถามชวนคิดส่งท้ายนะคะ ในเมื่อหลักปฏิจจสมุปบาทชี้ว่าอวิชชาหรือความไม่รู้เป็นรากฐานของทุกข์ ถ้าอย่างนั้นแล้วมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันที่เราพอจะฝึกฝน เพื่อค่อยๆ เพิ่มความเข้าใจ หรือลดความไม่รู้เท่าทันในสิ่งต่างๆ รอบตัวเราลงได้บ้างคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้ความรู้ความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่อง YouTube เชื่อเถอะ ชีวิตมีคำตอบด้วยนะครับ